นี่ครับ สูตรเลขวิ่ง ตัวเดียวก็เสียวได้ นี่ครับ งวดที่แล้วผมบอกมีศูนย์ มันก็มาศูนย์จริงๆครับแต่ว่ามันเป็น มันอยู่หลักสิบมันไม่ได้อยู่หลักหน่วยแล้ว เลขมันจะเคลื่อนไปเรื่อยๆครับ ต่อไปถ้าท่านได้เลขเลขตัวนี้มาเวลาท่านซื้อ ให้กลับด้วยครับ เพราะเลขมันจะจะไม่อยู่กับที่แล้ว นี่ครับ งวดใหม่ครับ คำนวณให้เรียบร้อย นี่ครับ วันนี้ได้แปด วิ่งแปดครับ บนล่างครับ เอาครับ เอาเลขวิ่ง ตัวเดียวก็เสียวได้มาฝากพี่ฝากน้องนะครับ ใครที่เข้ามาดูมาชมก็ ขอให้ร่ำให้รวยครับ ทุกๆคน ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ